สำหรับในส่วนของสาระความรู้ที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจในวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นในเรื่องของภาษาใบที่ทุเรียนได้แสดงการตอบสนองต่อกระบวนการทำสารทุเรียน ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าเมื่อหลังจากที่เรามีการทำสารทุเรียนไปแล้ว สิ่งที่จะเป็นคำตอบว่าเรา เห็นการเปลี่ยนแปลง ของใบถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามระบบ เราก็จะประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไป ตรวจสอบดูการเปลี่ยนแปลงของใบแล้วไม่เป็นไปตามระบบ นั่นหมายความว่าแสดงว่าเราเกิดความผิดพลาดเราก็จะต้องรีบเข้าสู่ขบวนการแก้ไขเพราะฉะนั้นการนำเอาภาษาใบในกลุ่มผู้ทำสารมานำเสนอวันนี้เพื่อเป็นการตรวจทานความสำเร็จหรือความไม่ประสบความสำเร็จจากกรณีของการทำสาร ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคำว่าสารทุเรียนของในภาษาที่พี่น้องเกษตรกรเรียกกันนั้นความจริงแล้วก็คือในกลุ่มของฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาซอน ซึ่งในส่วนของตัวฮอร์โมนตัวนี้ในทางการค้าก็จะมีการจำหน่ายอย่างเช่นชื่อว่าทวายของบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนล จริงๆแล้วฮอร์โมนตัวนี้จะมีการจำหน่ายอยู่ใน3อัตราความเข้มข้นก็คือ 25% 15% และ 10% ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่าฮอร์โมนตัวนี้ไม่ได้ไปมีบทบาทหน้าที่โดยตรงต่อการทำให้ทุเรียนออกดอกแต่เขาไปทำหน้าที่ในการควบคุมฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่พืชผลิตขึ้นมาทำให้เกิดการยืดยาวของเซลล์พูดกันง่ายๆก็คือทำให้เกิดการแตกใบอ่อน เมื่อทุเรียนได้รับตัวฮอร์โมนตัวแพคโคทาซอนเข้าไปเขาไปควบคุมฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid เมื่อไม่มีการแตกใบอ่อนทุเรียนก็จะมีระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์จนกระทั่งมาถึงจุดสมดุล ในหลักการสำคัญต้องเข้าใจก่อนเขาว่าทุเรียนจะต้องมีความสมบูรณ์นั่นคือหลักการที่1และ หลักการที่2ก็คือสมดุลของฮอร์โมนระหว่าง ตัวฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ก็คือฮอร์โมนที่ทำให้แตกใบอ่อนลดลง ประกอบกับการสร้างฮอร์โมนไซโตไคนินขึ้นมาฮอร์โมนไซโตไคนินนั้นพืชหรือทุเรียนจะทำการผลิตเองทางระบบราก ดังนั้นถ้าเขาเกิดการสมดุลของฮอร์โมนเขาก็จะออกดอกได้ ดังนั้นในส่วนของ ความเข้าใจของเราก็คือว่าเมื่อเราจะทำการให้สารแพคโคบิทาซอลหรือ สารทุเรียนเข้าไปในใบนั้น พื้นที่ที่จะรับสารได้ก็คือพื้นที่ใบอ่อน ความหมายก็คือจะต้องมีปริมาณใบอ่อนที่มากพออย่างน้อยต้องเกิน 50-60% ของทรงพุ่ม อย่างกรณีในภาพเราจะเห็นนะครับว่าปริมาณใบอ่อนในแปลงนี้ ถ้าจะถามว่าเพียงพอหรือไม่ก็อาจจะตอบได้ว่าเพียงพอแต่ เราต้องเข้าใจครับว่า ในแต่ละใบอ่อนนั้นถ้าเรามองเข้าไปว่าระยะใดเป็นระยะเวลาที่ทุเรียนรับสารได้ดีที่สุดนั่นก็คือใบอ่อนสุดท้ายเริ่มคลี่เราจะเห็นนะครับว่าใบอ่อนในแต่ละทุเรียนนั้นอาจจะมี5ใบอาจจะมี7ใบแต่เมื่อใบสุดท้ายของยอดเริ่มคลี่ เป็นคำตอบที่ให้เราเห็นชัดเจนว่า เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมต่อการพ่นสารมากที่สุด ทีนี้ในส่วนของในแปลงนี้ ถ้าเรามองไปภายในทรงพุ่มเราอาจจะเห็นแขนง พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะทำการตัดแขนงออกผมนำเรียนว่าการที่เราจะต้องนำประเด็นตรงนี้มานำเสนอก็เพราะว่า พื้นที่ใบอ่อนหรือแขนงภายในทรงพุ่มจะเป็นพื้นที่ที่จะใช้ในการรับสารหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเก็บ แขนงเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นพื้นที่รับสารต่อไป ในการพ่นสาร สิ่งที่เราต้องเข้าใจต่อไปนั่นก็คือว่า สภาพต้นหรือใบที่ไม่พร้อมหรือไม่ควรทำสารก็คือลักษณะของใบที่สีเขียวอมเหลืองแสดงถึงความไม่สมบูรณ์ ลักษณะของใบที่สีเขียวเข้มเกินไปหรือใบแก่เกินไป ก็จะไม่เป็นพื้นที่ที่สารจะซึมซับเข้าไปได้เพราะฉะนั้นก็จะไม่ ทำสารในลักษณะใบในต้นเหล่านี้อย่างกรณีในภาพที่เราเห็นถัดไปนั้นอาจจะมีปริมาณใบอ่อน แต่ใบอ่อนเหล่านั้นจะเขียวเข้มเกินไปและลักษณะของใบแก่ค่อนข้างจะมีปริมาณที่มากก็ไม่ควรที่จะทำสาร หรือลักษณะใบที่เล็กแคระแกน แสดงถึงความสมบูรณ์ของต้นซึ่งเป็นคำตอบว่าเราไม่ควรทำสารในต้นเหล่านี้ และสิ่งที่สำคัญก็คือปริมาณพื้นที่ของใบ หลักการสำคัญคือถ้าเรามองไปในทรงพุ่มของทุเรียนเราเห็นกิ่งก้านสาขา ตลอด นั่นเป็นคำตอบว่าปริมาณใบทุเรียนในต้นเหล่านี้ยังไม่เพียงพอต่อการทำสาร เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มปริมาณใบขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นใบ เพื่อที่จะให้ปริมาณใบนั้นเพียงพอนี่คือกลุ่มที่ไม่ควรทำสารในต้นเหล่านี้ หลังจากที่เราทำสารไปแล้ว30 วันเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงลักษณะของใบจะ เริ่มเป็นสีเขียวเข้มขึ้นอย่างรวดเร็วและอาการใบเขียวเข้มจะเร็วกว่ากรณีของธรรมชาติ อย่างธรรมชาติเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงช้า หลังจากให้สารไปแล้ว 20-30 วันเราจะเห็นว่าใบนั้นจะมีลักษณะใบที่สีเขียวเข้ม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องติดตาม ถ้าหากว่าเราติดตามไปแล้วเราพบว่า ใบของทุเรียน แสดงอาการแตกใบอ่อนแสดงถึงความผิดพลาดในการให้สารของเราเราจะต้องรีบเข้าไปสู่กระบวนการแก้ไข หรือถ้าหากว่าเราเข้าไปตรวจ แล้วพบว่าใบที่เราให้มีการให้สารเป็นลักษณะเขียวเข้ม รวดเร็วขึ้นมานั่นคือเป็นคำตอบว่าเราประสบความสำเร็จ ดังในภาพที่เราเห็นนะครับว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราจะต้องเข้าไปทำการตรวจทานอยู่ตลอดเวลา ในบางครั้งเราอาจจะพบเห็นการแตกใบอ่อนเพิ่มเติมขึ้นมาจากในต้นที่เรามีการให้สารแล้ว ซึ่งตรงนี้เป็นไปได้ ความหมายผมกำลังจะอธิบายว่า ในกรณีที่เรามีการพ่นสารไปในส่วนของยอดที่มีการแตกใบอ่อนเขาก็จะสะสมส่วนยอดที่ไม่ได้แตกใบอ่อนเป็นใบแก่เขาจะแตกใบอ่อนใหม่ดังนั้นเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการเพิ่มสารเข้าไปเป็นครั้งที่สอง ในการเติมเข้าไปให้กับยอดอ่อนที่แตกออกมาใหม่ หลังจากนั้นเราจะ ไปทำการตรวจทานหรือตรวจสอบอีกว่าหลังจากที่มีการให้สารไปแล้วครบกำหนด30หรือ45วัน ลักษณะใบของทุเรียนจะต้องเขียวเข้ม ดำเป็นมันแวววาวลักษณะของยอดจะเริ่มแสดงอาการชี้เหยียดตรง ของทรงพุ่ม ตั้งแต่เช้าถึงเย็น แสดงถึงความประสบความสำเร็จในเรื่องของการที่เราเตรียมความพร้อมของต้นแต่อยากจะนำเรียนว่าอย่างในภาพ นี่คือทุเรียนที่พร้อมต่อการออกดอกแต่เขายังไม่ออกดอก เพราะลักษณะของใบนั้นยังเขียวเข้มดำเป็นมันแวววาว เราจะต้องเข้าสู่ขบวนการจัดการต่อไปก็คือการสร้างความเครียด ความเครียดเกิดจากการลดปริมาณการให้น้ำการใช้ปัจจัยไปพ่นเพื่อสร้างความเครียด และกรณีของการ ชักนำให้ออกดอก ภาษาใบที่เป็นตัวชี้และแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือใบจากเขียวเข้มดำเป็นมันก็จะกลายเป็นใบสีเขียวเข้ม ด้าน ลักษณะของเส้นกลางใบจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นสีเขียวอมเหลือง นี่คือเป็นภาษาที่แสดงให้เห็นว่าทุเรียนเขาเครียด เขาเริ่มสร้างฮอร์โมน ไซโตไคนินขึ้นมา ซึ่งตรงจุดสมดุลตรงนี้แหละครับเป็นหลักการสำคัญผมนำเรียนย้ำว่าทุเรียนใบเขียวเข้มดำเป็นมันแวววาว เขาจะยังไม่ออกดอกเพราะยังขาดตัวความเครียดและเมื่อเราใช้ปัจจัยพ่นเราชะลอการหรือลดปริมาณการให้น้ำเมื่อเส้นใบเหลืองก็แสดงว่าเป็นคำตอบว่าเขาพร้อมต่อการออกดอก ดังนั้นในส่วนของลักษณะของการ ที่เราจะตรวจทานอีกครั้งหนึ่งก็คือ การ หยุดหรือการลดปริมาณการให้น้ำเพื่อสร้างความเครียด ระยะเวลาของการตรวจทานที่ดีที่สุดก็คือในช่วง 10 โมงเช้าถึงเที่ยงวันโดยประมาณ เราจะเห็นนะครับว่าทุเรียนทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็นไปตามภาษาก็คือยอดดำชี้ชันเหยียดตรงลักษณะจากใบดำมันแวววาวก็จะเริ่มเป็นดำด้านนี่คือขบวนการที่เราเริ่มเข้าไปสู่ขบวนการจัดการ การตรวจทานก็คือ 10 โมงถึง 11 โมงถึงเที่ยง เราจะเริ่มเห็นอาการใบสลดเล็กน้อย อาการใบสลดเล็กน้อยนั่นก็คือคำตอบว่าการจัดการของเราถูกต้อง ในการจัดการเราต้องเข้าใจต่อไปว่าเมื่อทุเรียนเริ่มความเครียดเขาก็จะสร้างฮอร์โมนเอทิลีนฮอร์โมนเอทิลีนจะเป็นตัวตั้งต้นของไซโตไคนินดังนั้นเมื่อเราพบว่าเราหยุดการให้น้ำหรือชะลอการให้น้ำไปถึงวันใดก็ตาม 10 โมงถึง 11 โมงเที่ยงโดยประมาณเกิดอาการใบสลด ในวันรุ่งขึ้นเราก็จะมีการให้น้ำทันที เมื่อมีการให้น้ำเราก็จะใช้ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอกเราก็จะประสบความสำเร็จ ในการส่งเสริมการออกดอก โดยสิ่งที่เราจะเห็นก็คือลักษณะของใบดำด้าน ในการ คาดโคนหรือในการเปิดโคนของโคนต้นก็เป็นการ ทำให้น้ำในบริเวณพื้นรากเนี่ย ระเหยขึ้นได้เร็วที่สุดหรือแห้งเร็วที่สุด ยอด ทุกยอดจะชี้ชันเหยียดตรงตั้งแต่เช้าไปจนถึงเย็น เวลาที่เรามองไปตลอดแนวเราจะพบเห็นอาการยอดชี้ตรงตลอดนะครับ นี่คือภาษาใบที่บอกให้เรารู้ได้ว่า เขาพร้อมทุกอย่างต่อกระบวนการ ส่งเสริมการออกดอกเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ก็จะเป็นปัจจัยในกลุ่มของการชักนำให้ออกดอก และเมื่อออกดอกและเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สู่กระบวนการเจริญเติบโตต่อไป ในตลอดระยะเวลา เราต้องเข้าใจครับว่าหลังจากทุเรียนออกดอก ถ้าเป็นกลุ่มผู้ที่จะประสบความสำเร็จ หลังจากทุเรียนออกดอกแล้วจะต้องแตกใบอ่อน นั่นคือหลักสำคัญที่จะตรวจทานได้ระยะที่หนึ่ง และ ถ้าก่อนเก็บเกี่ยว เราจะเริ่มพบเห็นการแตกใบอ่อนหรือยอดเริ่มขยับยอดเริ่มเคลื่อนตัว นั่นคือการประสบความสำเร็จครั้งที่สอง เราต้องเข้าใจต่อไปว่า ในส่วนของการแสดงอาการเริ่มแตกใบอ่อนก่อนการเก็บเกี่ยวเป็นคำตอบว่าเราสามารถที่จะดูแลจัดการทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สารหรือฮอร์โมนโตแพคโคบิทซอนที่เราให้ไปก็หมดประสิทธิภาพ ความสมบูรณ์ก็พร้อมมีพลังงานเหลือ หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิต เราจะเห็นการแตกใบอ่อนออกมาภายในระยะเวลา ไม่เกิน1เดือน นั่นคือความสำเร็จกับการบริหารจัดการสวนของเรา อย่างในกรณีภาพที่เราเห็นนะครับ การที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิต ในวันนี้ทุเรียนเริ่มยอดขยับ บางท่านอาจจะเกรงไปเด่นในเรื่องของคำว่า คุณภาพพอแตกใบอ่อนแล้ว สีเนื้อทุเรียนจะถอย ตรงนี้เป็นเรื่องของเทคนิคการจัดการ แต่ให้เข้าใจว่าวันที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนยอดควรขยับ และเมื่อหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้ว1เดือน ทุเรียนจะต้องแตกใบอ่อน นี่คือภาษาใบทั้งหมดที่อยากจะให้ท่าน นำเอา สิ่งที่เรานำเสนอนี้ไปตรวจทาน ความเปลี่ยนแปลงของทุเรียนในสวนของเราหลังจากทำสาร มันจะต้องเป็นไปตามระบบตามที่ได้เห็นอธิบายมาดังนี้ครับ